ของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับก็ ตกผลึกออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องของที่มาของสสนะครับแล้วก็สวรวมไปถึงประเด็นร้อนที่มีการถกเถียงกันอยู่นานพอสมควรทีเดียวนะครับในส่วนของคณะกรรมการยกร่างเนี่ยนะครับว่า ผู้ที่จะมาเป็นนายกนั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นสสนี่นะครับเดี๋ยวจะได้มาพูดคุยกันแล้วก็เราจะเห็นได้นะครับว่าช่วงนี้มีการตรวจสอบในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมมากอยู่เยอะพอสมควรทีเดียวจากกรณีที่ก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องของสภาผัวเมียที่พูดกันจนมาถึงสนชนะครับที่จะตั้งนะครับลูกเมียหรือว่าเครือญาติมาเป็นผู้ช่วยทำงานเหมาะสมหรือไม่อย่างไรถึงแม้ว่าจะไม่มีกฎหมายรองรับตรงจุดนี้แล้วก็มีคำพูดของท่านนายกออกมาเช่นกันนะครับในเรื่องของการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบสนชที่จะตั้งลูกเมียหรือว่าเครือญาติมาเป็นผู้ช่วยการทำงานมาเป็นผู้ เชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของ การดำเนินการ แล้วก็จะรับเงินเดือนในหลักแสนเนี่ยนะครับตรงจุดนี้ท่านนายกก็บอกว่า เขาทำผิดอะไรถึงจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบโอ้โหประเด็นนี้ผู้สื่อข่าวกระพือข่าวกันเยอะพอสมควรทีเดียวนะครับกับท่าทีของท่านนายกที่ให้ความคิดเห็นออกมาตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ในอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของการตั้งสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยนะครับก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับว่าการตั้งสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติตรงนี้ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรถึงแม้ว่าจะไม่มีอำนาจหน้าที่ในการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแต่อีกในหนึ่งถ้าจะมองลงไปเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับว่า มีการตรวจสอบเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับ เรื่องราวต่างๆถ้าไม่เหมาะสมก็จะมีการเสนอชื่อ ไปยังหน่วยงานต้นสังกัดนะครับเพื่อที่จะให้มีการตรวจสอบแล้วก็จะให้ประชาชนนะครับเป็นผู้ตัดสินใจ ตรงจุดนี้มีการยึดโยงประชาชนเข้ามานะครับโดยที่ประชาชนไม่ได้เป็นผู้ที่เข้ามาตรวจสอบเองนะครับ ใช้เครื่องมือใช้ประชาชนเป็นเครื่องมืออีกหรือเปล่าประเด็นนี้ก็จะได้พูดคุยกันในวันนี้นะครับและแขกรับเชิญที่จะร่วมคิดรอบด้านกับผมในวันนี้ทั้งสองท่านนะครับอยู่ในรายการนะครับท่านแรกนะครับอดีตสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดขอนแก่นนะครับรองศาสตราจารย์เชิดชัยตันติศิรินทร์และอีกหนึ่งท่านนะครับอดีตสวจังหวัดสงขลาคุณสมพงษ์สกวีอยู่กับผมในรายการทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ วันนี้หลายประเด็นนะครับเราจะพยายามกระชับเวลาเพื่อให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบข้อมูลให้ได้มากที่สุดก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตเริ่มเรื่องแรกนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นที่พูดถึงกันอยู่ในตอนนี้เลยนะครับสำหรับการตั้ง ลูกเมียนะครับหรือว่าเครือญาติมาเป็นผู้ช่วยการทำงานของทางด้านสมาชิกสนช แล้วก็มีการรับเงินเดือนอยู่เยอะพอสมควรด้วยประเด็นแรกที่ผมจะถามคุณหมอก่อนเลยนะครับว่า
ครับ
ในความคิดของคุณหมอเองเหมาะสมหรือไม่อย่างไรครับตรงจุดนี้
ครับ คือ เอางี้นะท่านสมพงษ์นะฮะ
ครับ
คือทุกอย่างเนี่ยถ้าไม่มีกฎหมายห้ามไว้เนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ทำไปเถอะ
ครับ
แต่มันประเด็นมันก็เกิดขึ้นตรงที่ว่าเนี่ย เมื่อเขาทำไปแล้วเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติถ้าเอามาใช้ตามวัตถุประสงค์นะครับ
ครับ
ไม่มีใครว่าเลยต่อให้เป็นลูกมงลูกเมียนี่ผมก็ยังไม่ถือเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
ถ้ามีความสามารถแล้วก็มีคุณสมบัติ
พร้อมครับ
ตรงกับนั้นไม่ใช่เรียนหนังสืออยู่แล้วมาทำไม่ได้
อืม
นะครับต้องจบมีความสามารถจริงๆพบอย่างที่ว่าไว้ใจได้
ครับ
แต่ที่มันปัญหามันเกิดขึ้นในเมืองไทยก็คือไอ้คนที่นี่ไปด่าเขาก่อนนี่แหละครับ
อืม
ว่าวิธีการอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
ครับ
ใช้ไม่ได้
ครับ
สภาผัวสภาเมียพูดอย่างว่าเนี่ยคนที่มาเป็นสสสวเนี่ยมันง่ายเหลือเกินเพราะมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
ถูกไหมครับก็เพราะว่าเป็นสภา
ครับ
สภาผัวสภาเมียสภาลูกสภาหลานไปว่าเขาแต่คนที่ตัดสินคือประชาชนใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
คุณไปว่าก่อนแล้ว
อืม
ทีนี้ของคุณเองนะครับคราวนี้
ครับ
ดันถูกแต่งตั้ง โดยคสช.เนี่ยมาเป็นสปช.บ้างสนช.
ครับ
บ้างนี่นะครับ
ครับ
แล้วไปทำอย่างเขาอะ
ครับ
มันตรงนั้นเป็นปัญหาครับ ถ้าไม่ว่าไม่มีใครว่าเลยนะครับ
ครับ
คุณทุกคนก็โอเคคล้ายๆเรื่องปกติรับผิดชอบเองก็แล้วกัน
นี่เห็นว่า ครอบครัวท่านประธานสภาสปชเนี่ย
ครับ
มีทั้งสภาสูงสภาล่างกันนะสนชก็มีอยู่ด้วยล่ะ
มีครับคือถ้าไม่พูดไม่ว่าคนอื่นแล้วทำนี่ผมก็ไม่ว่าอะไรนะฮะ
ก็ยัง
ครับ
แต่นี่ดันไปพูดก่อนหน้านี้
พอทำเนานะ เออ ครับ
ก็เลยต้องถามคืนว่าฮิริโอตปะมีไหม
อืม
ครับตอบเดียวกันเลย นะครับ เพราะว่าตั้งไปเถอะไม่มีใครว่าหรอก
ครับ
นะครับ แต่พอไปว่าเขาแล้วนี่เขาต้องถามคืนคุณมียางอายไหมโดยเฉพาะเรื่องจริยธรรม
อืม ครับ
ครับอืม
ทีนี้ไอ้จริยธรรมนี่นะ มันมีทุกหน่วยงานอยู่แล้วที่จะตรวจสอบอะไรต่างๆนะครับ
อืม
ครับ
แล้ว ก็ตรวจสอบกันเองทีนี้ปัญหาก็คือว่าสนช.ชุดนี้สปช.ชุดนี้เนี่ยมันมีประมวลจริยธรรมหรือยังท่านสมพงษ์จำได้ไหมฮะ
อืม ครับ
เวลาเป็นสวสสเนี่ย
ก็ต้องมีประมวล
เขาจะมีประมวลจริยธรรมว่ากันเอง
ครับ อืม
แล้วพวกนี้มีหรือยังถ้าบอกว่าไม่มีแล้วก่อนหน้านี้เคยว่าเขาเนี่ย
อืม อืม
อายไหม
ครับ
ถูกไหมครับ ถ้ามีก็ตรวจสอบไปผมไม่ว่า ลูกที่ยังไม่ได้เรียนปริญญายังเรียนอยู่เอามาเป็นนี่ไม่ได้
ครับ
คือท่านสมพงษ์ครับ ท่านเป็นสวมาก่อนคงทราบ
ครับ
งานสสสวที่มาจากการเลือกตั้งนี่ มันงานเยอะ
ครับ
ประชาชนเขาให้ความหวังมาก
ครับ
ต้องลงไปพื้นที่ไป รับฟังปัญหาไปตรวจเยี่ยมเขาขณะเดียวกันตัวเองก็ต้องอยู่ในสภาเพื่อทำหน้าที่ออกกฎหมาย
ครับ ครับ
ครับ
ถูกไหมครับ มันก็จะไม่ก็ต้องมีคนช่วยคิดช่วยทำ
ครับ
เพื่อให้งานมันเดินไปด้วยดีจะเป็นผู้เชี่ยวชาญบ้างผู้ช่วยสสบ้าง
ครับ อืม
ถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญโอเค
ครับ
ถ้าญาติพี่น้องมีความรู้เป็นด็อกเตอร์อะไรมี
อืม
สนใจเรื่องการเมืองก็ดึงมาช่วยผมก็ไม่ว่า
ครับ
ครับ
อืม
ผู้ช่วยสสบางทีสสเขาไม่ลงไปพื้นที่ เขาให้ผู้ช่วยสสนี่ไป
ครับ
ลงพื้นที่แทนเขาใช้คุ้ม
อืม ครับ
นะครับ
ไม่มีวุฒิภาวะจะลงพื้นที่ไปได้เหรอฮะเนี่ย
พวกนี้ไม่มีเขาบอกว่าเขาไม่ใช่นักการเมืองไงฮะ
อืม
อืม
ไม่จำเป็นต้องหาเสียง
ไม่ต้อง ไป
ไม่ต้องไปเพราะฉะนั้นมีผู้ เชี่ยวชาญสักคนผมว่าก็พอแล้วล่ะหรือเลขาอีกสักคนก็พอแล้ว
ครับ
ว่าตรงๆนะฮะ
อืม
คือไอ้ของที่จะได้เนี่ย ทั้งสองสภาที่มาจากการแต่งตั้งเก็บไว้หมด
อืม
นะครับ
ครับ
เก็บไว้หมดเลยฮะ
เก็บไว้หมดเลยไอ้ของที่จะได้นะ
ครับ
ไม่ว่าจะอัตราเงินเดือนผู้ช่วยผู้เชี่ยวชาญ แต่พอเวลาทำงานบอกเฮ้ยเราไม่หาเสียง เราไม่ใช่พวกนักการเมืองกระเลวกระลาด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
นี่แหละครับก็คือ ตำแหน่งเหล่านี้เขาใช้อีกวัตถุประสงค์หนึ่ง แต่พอตัวเองมาเป็นเอาหมดอย่างเงี้ย
ครับ
มันใช้ไม่ได้
คือตรงนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นผู้ช่วยนะที่นี้เนี่ยผู้ช่วยมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง น่าจะมีการกำหนดคุณสมบัติออกมาเพราะว่าจากที่บอกมาเนี่ยก็คือผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการต่างๆชำนาญการเรื่องอะไรเชี่ยวชาญเรื่องอะไรซึ่งถ้าจะมองไปในคุณสมบัติของลูกภรรยาเนี่ยพอเข้าใจได้ถ้าภรรยาจบมาเป็นผู้ชำนาญการเป็นนักวิชาการหรือเชี่ยวชาญในด้านต่างๆแต่ลูกหรือว่าเครือญาติอื่นๆต้องมองคุณสมบัติกันด้วยหรือเปล่า
คือตัวนี้เนี่ยนะครับ เหมือนที่ท่านประธานพรเพชรพูดว่าไม่มีข้อห้ามไว้ในระเบียบส่วนประเด็นที่เราพูดกันนั้นเนี่ยนะครับก็คือว่าพวกคุณน่ะสิ้นคิด ตั้งใครไม่ได้ก็หาประโยชน์เอาง่ายๆ
อืม
ครับ
นะครับ พอเป็นอย่างนี้แล้วก็ชอบอ้างว่าก็ไม่ผิดระเบียบเนี่ย ตั้งเมียก็ได้ตั้งลูกก็ได้ นะครับเฮ้ยลูกผมจบเมืองนอกได้ซ้ำไป
อืม
แต่บางทีไปจบอะไรก็ไม่รู้จบเภสัช
ไม่ตรงกัน
แต่นี่มันเป็นงานนี่มันงานการเมืองนะฮะที่จริงแล้วควรจะหา นักวิชาการหรือใครเข้ามาช่วยงานจุดประสงค์เป็นอย่างนั้น
ครับ ฮะ
พอมีการตะแบงเกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้ผู้คนท่านผู้ชมรวมทั้งพวกเราซึ่งเป็นนักการเมืองมาก่อนเนี่ยเราเคยได้ยินคำพูดแบบนี้แหละจากกลุ่มคนกลุ่มนี้แหละ
ครับ ครับ
ว่าวุฒิสมาชิกเนี่ย นะครับที่ให้มีการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ถูก เพราะว่าไปเลือกตั้งอ้างประชาชนแต่ที่จริงแล้วเนี่ยพวกคุณเป็นสภาผัวสภาเมีย
อ่า
นะผัวเป็นสสเมียเป็นวุฒิ
อ่า
ผัวเป็นวุฒิเมียเป็นสสลูกเป็นสสอะไรอย่างเงี้ยก็เอาวาทกรรมนี้เคยมากล่าวอ้างไม่ให้มีการเลือกตั้งสวเนี่ยมาหนหนึ่งแล้ว
อืม
บัดนี้เนี่ยได้ดังใจละสวไม่มาจากการเลือกตั้งและร่างเป็นกฎหมายยัดไว้ในรัฐธรรมนูญใหม่แล้วจะเอาสวที่มาจากการคัดสรร เพราะ ถ้าสวมาจากการเลือกตั้งมาอะไรแล้วเนี่ยก็จะเป็นสว ผัวเมียผวผัวเมียลูกนะฮะมหาประโยชน์จากรัฐ
ครับ
ปรากฏว่าไอ้กลุ่มคนที่มีแนวคิดแบบนี้พอตัวเองเข้าไปทำหน้าที่ในสภาแห่งรัฐสองสภาเนี่ยสนชกับสปชเนี่ย ปรากฏว่าเขามีตำแหน่งนะฮะซึ่งให้ไปสรรหาคนที่มีความรู้ความสามารถมาช่วยงานมีเงินเดือนภาษีอากรของประชาชนให้
อืม ครับ
นะครับก็ปรากฏว่าก็ไปตั้งลูกตั้งเมียกันอย่างที่เห็นปรากฏดังที่เฉาโฉ ส่วนถ้าเป็นพวกผมเนี่ยเราก็ต้องตั้งแต่เราตั้งไว้ช่วยงานเพราะงานเราเยอะอย่างที่ท่านบอกอะแค่ไปงานศพงานบวชงานเป็นงานตายงานร่างกฎหมายอะไรก็ตามเนี่ยนะครับถามว่าทำไป ยอมรับครับเพราะต่อไปต้องไปอยู่กับประชาชนต้องไปหาเสียง
ครับ ครับ
คุณจะเรียกว่าการไปดูแลทุกสุขประชาชนคือการหาเสียงก็คือการหาเสียงเราก็ต้องไป
ครับ
แต่พอพวกท่านเนี่ยไม่ต้องไปอ้างว่าพวกผมไม่หาเสียง ก็จะหาเสียงทำไมล่ะครับพวกคุณกะจะมาจากการแต่งตั้งกันทั้งนั้นเนี่ยกะจะเป็นสว200 คนกันทั้งนั้น
อืม
ก็ไม่ต้องไปหาเสียง
อืม
เพราะฉะนั้นเพราะไม่ต้องไปหาเสียงเลยตั้งลูกตั้งเมียเป็นผู้ช่วยไง
อืม
อืม
มากินเงินเดือนหลวงไง
ครับ
อืม
เห็นไหมหน้าอายหนักก็ไป2 เท่า
โอ้โห
ไอ้หน้าอายแรกเนี่ยก็คือหน้าอายว่าพวกผมไม่หาเสียงครับ
อืม
ดูเหมือนดี ว่าเป็นสมาชิก สภาปฏิรูปกันเนี่ยไม่ต้องหาเสียงก็ใช่แล้วสิครับข้อเท็จจริงมันปรากฏเช่นนั้น
ครับ คือตรงจุดนี้มีผู้สื่อข่าวไปถามท่านนายกเหมือนกันนะครับเรื่องของการตั้ง ลูกเมียแล้วก็เครือญาติเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยสนชนะฮะท่านนายกก็บอกว่า มีเหตุผลความจำเป็นหรือไม่ หรืออาจจะเขียนกฎหมายในรัฐธรรมนูญหรือว่าระเบียบเพื่อระบุว่ากลไกเหล่านี้เนี่ยต้องไม่มีครอบครัวหรือเปล่าซึ่งตนก็ไม่ทราบเพราะว่าคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยทุกคนก็ต้องการแต่ต้องไม่จับถูกจับผิด เพราะทุกคนก็ต้องการประชาธิปไตยอีกทั้งเป็นเรื่องส่วนบุคคลเรื่องนี้คงต้องพูดกันด้วยกฎหมายถ้าถามว่าถูกหรือไม่ ท่านนายกไม่ตอบ
ครับ
ก็ไม่ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ครับครับก็เนี่ย ตอนนี้ผมว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย เห็นสัจธรรมแล้ว
ครับ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็คงจะเอาบ้างเหมือนกันแหละครับ
ครับ
โดยเฉพาะวาทกรรมคนดี
อืม
ไอ้คนดีทั้งหลายนี่ครับ ท่านประยุทธ์นะครับ คนดีนี่ตอนนี้มันก่อให้เกิดปัญหาในบ้านเมือง อย่างที่พูดกันหลายครั้งไอ้เรื่องคำว่าคนดีนี่มัน 2,500 กว่าปีแล้วใช่ไหม
อืม
ตั้งแต่เพลโตเอ้ย 2,000 กว่าปีดิ
2,000 กว่าปี
ครับ
เห็นไหมครับจนเขาลงรู้เรื่องหมดแล้วฝรั่งนี่เขารู้เรื่องหมดแล้วว่าไอ้คนดีนี่ มันเป็นดีเฉพาะตัวเป็นเรื่องศาสนานู่น
ครับ
นะมาปกครองบ้านเมืองถ้าได้คนดีมีจริยธรรมก็ดีด้วยแต่เขาว่ากันตามกฎหมาย
ครับ อืม
อย่าเอาวาทกรรมไปใส่ร้ายเขาเลย นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งนะครับ ผมชอบใจท่าน
ครับ
สมพงษ์พูดนะครับภาษีเรานะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ยิ่งจะขึ้นไอ้เก็บภาษีบ้านอีกเนี่ย
ครับ
อืม
ก็เหมือนเช่าประเทศไทยอยู่เอ๊ะแล้วคุณเป็นเจ้าของประเทศเหรอ
ครับ
แล้วเอาเงินภาษีไปใช้ผิดวัตถุประสงค์อย่างนี้อายไหม ก็เหมือนบอกว่าเป็นข้าราชการนั่นแหละต้องเป็นคนเก่งคนดี ที่ผมว่าผมไม่เห็นด้วยหรอก
ครับ
ผมว่าข้าราชการมันควรจะเป็นคนที่ทำงานได้ตามวัตถุประสงค์ เพราะไม่มีระเบียบคุมอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ดีเขาก็สอบวินัย
ฮะ
มันมีอยู่แล้วแต่อันนี้เป็นวาทกรรม
ครับ
แล้วเงินเดือนที่กินอยู่เนี่ยคุ้มไหม
ครับ
ไม่ว่าอยู่ระดับไหนนะท่านสมพงษ์ครับผมเป็นครูบาอาจารย์มาก่อนอาจารย์ขี้เกียจก็มีอาจารย์ขยันก็มี
ครับ
ครับ
ค่าการ ถามตัวเองเป็นทหารตำรวจวันหนึ่งท่านทำอะไรบ้าง คุ้มเงินเดือนไหม
อืม
อยากให้เพิ่มแต่เงินเดือน
ครับ
แล้ว พอมีเรื่องราวในบ้านเมืองเกิดขึ้น ทุกคนบอกว่ารักษากฎหมายทำตามหน้าที่
อืม
หน้าที่ก็คือรักษากฎหมายครับตำรวจทหาร ถ้ารู้ว่าใครทำผิดกฎหมายก็จะร่วมมือสิครับ
ครับ
หน้าที่คือหน้าที่ท่าน เพราะท่านกินภาษีเงินเดือนราษฎรไง
ครับ
มีกติกาแล้วเรียบร้อยอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับกติกาเขามีเรียบร้อยแล้วส่วนจะไปตั้งใครไม่ว่าหรอกแต่ต้องทำไปตามกติกานั้นแล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยครับในสปชสนชนี่มีประมาณ 400-500 คนกลุ่มนี้แหละครับ ว่าตรงๆท่านสมพงษ์ครับ
ครับ ครับ
กลุ่มนี้แหละครับ ควรจะต้อง จารึกไว้เลยว่าเป็นผู้มีปัญหาในประเทศ
ครับ ครับ
มันต่างกับผู้รักประชาธิปไตยนะครับ
อืม
เขาออกมาจริงๆเขามาทำเอาละคุณไปห้ามเขาตัดสิทธิ์เขาบ้าน101
ครับ
111น่ะ
ครับ
ถูกตัดสิทธิ์ไปเอ้าเขาเป็นใครอ่ะเขาก็เป็นประชาชนทำไมคุณไปตัดสิทธิ์เขาอ่ะ ถูกไหมครับ ก็เพราะกลุ่มนี้แหละครับคือบ้านตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับบ้านเมืองไม่ได้เปิด หน้าหมดแล้ว เครือข่ายต่างๆที่ไม่ชอบประชาธิปไตย สนับสนุนเผด็จการได้เปิดหมดเรียบร้อยแล้วอยู่ในสนช สปชหรือไม่ก็ที่เขาตั้งเป็นกรรมการ ทั้งหมดเลย
ครับคุณหมอครับสื่อบางฉบับใช้คำว่าได้แก้ผ้าออกมาอย่างล่อนจ้อนแล้ว
โอ้โห
เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่
ครับโอ้โหฮะ
ผมต้องขอโทษที่ผมพูดอย่างนี้นะครับ
ไอ้ที่สื่อบางฉบับนะครับ
ครับ
เพราะว่าพฤติกรรมของท่านแน่นอนครับมันต้องมีคนดีรักประชาธิปไตย
ครับ
ท่าน
อืม
เปลี่ยนใจตอนนี้ก็ยังไม่สาย
อืม
ครับ
เอามา ทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองจริงๆเหอะ
ครับ
ครับ
คำว่าทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองเนี่ยไม่ใช่ว่ารู้คุณแผ่นดินนะครับ
ครับ
แผ่นดินนี่มันเป็นของทุกคน รู้คุณแผ่นดินแล้วไปเอาเปรียบหลวงนี่ไม่ได้
อืม
ถูกไหมครับ เกษียณแล้วต้องออกมาอยู่ข้างนอก ทีนี้คนอื่นก็เกรงใจ